สองสามสี่บารมีบอนสวัสดีครับสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางสนใจโทรศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ด สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมสองสามสี่บารมีบอนสวัสดีครับวันนี้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันนะครับพี่มีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับแต่ถ้าสามต้นจัดโปรให้เลยครับพี่สามต้นจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทรศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเดี๋ยวมีออเปอเรเตอร์สาวน้องก้อยรับสายนะครับผมรบกวนพี่ๆที่ add ไลน์แล้วส่งรูปมานะพี่รบกวนโทรมาหาผมสักนิดนึงเนาะให้ผมเมมไลน์ด้วยเมมเมมเบอร์แล้วก็ add ไลน์กันด้วยเดี๋ยวพี่ๆส่งรูปมาแล้วฝั่งผมจะไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวจะไม่เห็นกันเนาะอ่ะ มาครับเอาเอาไหนก่อนเอาหน้าเอาหน้าหวานนี่ก่อนแล้วกันกระถางหกนิ้วครับพี่นาลีบูรพา ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์บอกว่าแม่ไซส์แม่พันธุ์ไซส์แม่พันธุ์นาลีบูรพากระถาง หกนิ้วหน้าหวานหวานครับพี่กระถางหกนิ้วหน้าหวานหวาน อ่ะนาลีบูรพาสองร้อยบาทครับพี่ยกให้ดูความใหญ่นี่กระถางหก กระถางหกไซส์ใหญ่แม่พันธุ์เลยสองร้อยบาทครับพี่หน้าหวานมากนาลีบูรพา มีสองต้นครับพี่มีสองต้นนี้กระถางหกนี่ต้นนี้เช่นกันครับพี่ นาลีบูรพากระถาง หกนิ้วใหญ่ๆไซส์แม่พันธุ์สองร้อยบาทครับพี่นาลีบูรพา นี่นาลีบูรพากระถางหก สองร้อยใหญ่ๆไซส์แม่พันธุ์ด้านนี้ซับเจริญซับเจริญกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วซับเจริญ ใบกลมป้ายแดงหลอดใหม่ หลอดใหม่มาแล้วจ้าหลอดใหม่แดงหลอดใหม่แดงหลอดใหม่แดงนะครับไม่หลุดเลยครับพี่ ไม่หลุดสักกระใบซับเจริญสองร้อยบาทครับ ซับเจริญสวยๆสองร้อยจ้ะสองร้อยนี่ แล้วก็ด้านนี้มีอ่า ไก่ทองประเสริฐไก่ทองประเสริฐป้ายสวยเชียวฟอร์มกอครับพี่ฟอร์มกอกระถาง ห้านิ้วฟอร์มกอไก่ทองประเสริฐ นี่ฟอร์มกอเลยสองร้อยบาทครับพี่ หลอดใหม่ป้ายแดงออกมาเลยไก่ทองประเสริฐฟอร์มกอนะครับฟอร์มกอ นี่มีประมาณสักสี่ห้าต้นในกระถางครับพี่สองร้อยบาทไก่ทองประเสริฐ อ่ะ แล้วก็มีอ่าด้านนี้เป็นเทพสายลุงครับพี่กระถางห้านิ้ว เทพสายลุงหน้า อ่าหวานหวานหน้าชมพูนะพี่หน้าด่างชมพูนะขาวชมพู สะโพกจะออกทองเลยนะสวยเลยนี่เทพสายลุงครับพี่ เทพสายลุงสองร้อยห้าสิบบาทครับเทพสายลุง สองร้อยห้าสิบฟอร์มกระถางห้าด่างสวยๆจึ้งๆจ้ะด้านนี้เป็นตับพระเกจิครับพี่หลวงพ่อพูนกัดสีมาแล้วแจ่มๆสวยมาก กระถางห้านิ้วสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่หลวงพ่อพูนหลวงพ่อพูน นี่ กัดชมพูมาสวยสุดๆแล้วจ้า ยิ่งใบใหม่ยิ่งชมพูนะครับพี่อันนี้ยังขนาดนี้เนาะยิ่งใบใหม่ออกมาเรื่อยๆยิ่งชมพูครับพี่หลวงพ่อพูน สองร้อยห้าสิบครับผม ด้านนี้แก้วเกษราแก้วเกษราไม้ใหม่ด่างสวยใบใหม่เปิดด่างเหลืองเลยจ้ะนี่ เม็ดขาวแดงครับพี่เม็ดขาวแดงด่างขาว ใบใหม่ปุ๊บเปิดหน้าด่างเหลืองมาจึ้งเลยกระถางห้านิ้วฟอร์มใหญ่ๆแก้วเกษราสองร้อยห้าสิบบาทครับนี่แก้วเกษราใหญ่ๆใหญ่ๆเอาไปตั้งแม่หรือเลี้ยงฟอร์มกอสวยๆเลยครับพี่สองร้อยห้าสิบแก้วเกษรา นี่ใบใหม่เปิดด่างเหลืองสวยเลยครับพี่ ด้านนี้ อ่าพรมณี ใบกลมบล็อกเลย <laughs> พรมณีบอนกาบครับพี่บอนกาบ กาบใบกลม พรมณี นี่ กาบใบกลมพรมณีสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วกาบใบกลมพรมณีสองร้อยห้าสิบด้านนี้เป็นลูกไม้ผ่าครับเม็ดโอ้โห เม็ดใหญ่สวยเต็มใบเลย นี่ด่างขาวเหลืองนะครับพี่เนาะด่างขาวเหลืองอันนี้ด่างขาวแล้วก็มีมีใบนี้ ใบนี้ออกมาด่างเหลืองแล้วก็หลอดใหม่มาแล้วจะหลอดใหม่ด่างเหลืองออกมาเลยครับพี่ กระถาง ห้าจุดห้า ลูกไม้ผ่าต้นนี้ด่างสวย สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ลูกไม้ผ่าด่างสวยต้นนี้หน้านี้แจ่มๆ สองร้อยห้าสิบคือเม็ด มันได้อ่าเขาได้เม็ดไงเม็ดชมพูกระจายเม็ดใหญ่มากที่เทียบกับเม็ดอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าเม็ดเล็กนี่อันนี้เขาเรียกว่าเม็ดเม็ดใหญ่เม็ดใหญ่มาก ใหญ่แจ่มชัดแจ๋วเลยอ่ะ แต่อันนี้มีอ่า มณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชร นี่มณีล้อมเพชรตอนนี้อ่ะกระถางห้านิ้วกระถางห้านิ้วตอนนี้ ฟอร์มโหใบแข็งมากหลอดใหม่ หลอดใหม่ด่างสวยออกมาเลยอ่ะ ต้นนี้มณีล้อมเพชรเอาสี่ร้อยครับพี่สี่ร้อยกระถาง ห้านิ้วกระถางห้านิ้วมณีล้อมเพชร หน้าค่ะหน้าชมพู ออกเหลืองหลอดใหม่เหลืองเลย นี่หลอดใหม่เหลืองหลอดใหม่เหลืองด่างเหลืองออกมาเลยครับพี่ มณีล้อมเพชรสี่ร้อยครับต้นนี้ เดี๋ยวให้ดูให้ดูฟาร์มอ่า ฟาร์มเพาะชายชน <laughs> นี่ครับพี่แดงเต็มตู้ อันนี้คือกระถางห้ามีทางอ่าห้าจุดห้านิ้วครับพี่ชายชนชายชน นี่ไซส์ใหญ่ๆแดงเต็มตู้เลยเดี๋ยวผมจะไปดูนี่นี่ความใหญ่ความใหญ่นี่ ไซส์ใหญ่หลอดแดงแป๊ดเลยครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วสองร้อยบาทครับชายชนไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยครับพี่คัดแบบเอาต้นใหญ่แม่พันธุ์ไปเลย สองร้อย สองร้อยต้นใหญ่ตั้งแม่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว แดงๆสวยๆทุกต้นเลยครับพี่ เดี๋ยวคัดให้แจ่มๆเลยเดี๋ยวคัดให้แจ่มๆเลยใครสนใจก็ นี่สองร้อยนะพี่ไม่ต้องลุ้นครับพี่ใครที่เลี้ยงชายชนเขียวๆอยู่ให้ลุ้นแบบว่าแดงใบต่อใบลุ้นทุกหลอดลุ้นทุกใบที่นี่ไม่ต้องลุ้นครับพี่แดงหมด พี่ลุ้นอย่างเดียว อ่าไปลุ้นเขียวให้มันเขียวเยอะหน่อย <laughs> อันนี้แดงเยอะจัดเลยแดงเยอะจัดเลย อ่ะนี่สองร้อยบาทครับพี่สองร้อยบาทชายชนชายชน ชายชน ป้ายโหดเหมือนโกรธใครมาใช่ไหมพี่เหมือนโกรธป้ายโหดเหมือนโกรธใครมานี่ป้ายสุดป้ายทุกใบไม่มีหลุดแม้แต่ใบเดียว ห้าจุดห้า นิ้ว ชายชนสองร้อยบาทสวยๆจ้านี่ เรนูกันหน่อยครับพี่เรนูพร้อมหน่อต้นนี้ เรนูนครกระถาง ห้านิ้วพร้อมหน่อพร้อมหน่อพร้อมหน่อนี่พร้อมหน่อด่างพร้อมหน่อด่างอาจารย์หน่อ มีหนึ่งหน่อครับพี่แล้วก็ต้นแม่ใหญ่ๆเลย นี่ เรนูนครเรนูนคร เอา สามร้อยห้าสิบแล้วกันครับพี่จัดไปเรนูนครหน้านี้ใบใหม่เปิดด่างเหลืองสวยๆแบบนี้เลยพร้อมหน่อครับพี่เรนูนคร ต้นใหญ่ๆมีหน่อด้วยมีหน่อด้วยมีหน่อด้วยนี่ มีหน่อด้วยมีหน่อ นี่ สามร้อยห้าสิบครับพี่เรนูนคร ต้นใหญ่พร้อมหน่อสามร้อยห้าสิบบาทด้านนี้ ด่างแจ่มๆเม็ดแดงเข้มๆใหญ่ๆ เศรษฐีเมืองเพชรครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทเศรษฐีเมืองเพชรใหญ่ๆด่างสวยเช่นกันครับพี่ เศรษฐีเมืองเพชรสองร้อยห้าสิบอ่ะ มาทางด้านนี้ ปั๊บ อ่ะ ต้นนี้กระถางห้านิ้วครับพี่ ปราสาททองด่างหรือเขาที่เศรษฐีเงินล้านหรือที่เขาเรียกกันอีกชื่อปราสาททองครับพี่เป็นไม้ต้นเดียวกันที่มีสองชื่อเนาะแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าไม่ด่างเขาจะเรียกปราสาททองครับพี่แต่ถ้าด่างป้ายแบบนี้นี่แบบนี้ขอบใบแบบนี้เขาจะเรียก เศรษฐีเงินล้านแบบนี้ครับพี่ต้นนี้คือเศรษฐีเงินล้าน แต่บางคนก็เรียกอ่า ปราสาททองเนาะปราสาททองด่างปราสาททองป้ายจริงๆแล้วมันคือไม้ต้นเดียวกันครับพี่อ่ะ ผมปล่อยต้นนี้เศรษฐีเงินล้านกระถางห้านิ้ว ใหญ่ๆป้ายเข้มๆครับพี่สามร้อยบาทต้นนี้ สามร้อยเศรษฐีเงินล้าน สวยๆครับพี่สามร้อยด้านนี้ สีเลือกงามสีเลือกงามป้ายเหลืองแจ่มๆเม็ดสีเริ่มมาแล้วจ้ะนี่ เม็ดสีเริ่มมาแล้วนี่ นี่จุดจุดพีคจุดไคลแม็กซ์สีเลือกงามอยู่ที่นี่เลยครับพี่อยู่ที่เม็ดสีนะ เม็ดสีมาแล้วสวยตะลึกมากผมบอกเลยกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วต้นนี้ใช้ตั้งแม่เลยเจ็ดร้อยห้าสิบครับพี่ สีเลิกงามเจ็ดร้อยห้าสิบจุดไคลแม็กซ์คือเม็ดสีมาแล้วจ้าใหญ่ๆสวยๆเลย เจ็ดร้อยห้าสิบเท่านั้นอ่ะ ด้านนี้เป็นมณีล้อมเพชรกระถางสี่นิ้วแต่หน้าด่างสวยมากครับพี่อัพหกได้สบาย หน้าด่างส้มหน้าด่างส้ม มณีล้อมเพชรต้นนี้สี่ร้อยบาทครับหน้าด่างส้มสวยๆครับพี่ อัพหกนี่คือล้นๆเลยอันนี้อยู่กระถางสี่นะพี่ผม <laughs> ยังไม่ได้เปลี่ยนต้นนี้ สี่ร้อยบาทมณีล้อมเพชรหน้าส้มนะครับด้านนี้ลูกไม้เมล็ด ด่างชมพู ด่างชมพู เม็ดแดงแต่ใบใหม่เปิดเหลืองทองสวยครับพี่กระถางหกนิ้วนี่ลูกไม้เมล็ด ต้นนี้สวยมาก หนึ่งพัน บาทครับพี่ลูกไม้เพาะเมล็ดต้นนี้นะครับ กระดูกกระดูกนี้ออกอมม่วงเลยนะพี่กระดูกออกม่วงเลยกระดูกเข้มปัดเลยนี่ใบแข็งก้านแข็งครับไม่ได้ค้ำใบเลยไม่ได้ค้ำใบ นี่ ใหญ่แข็งแรงครับพี่หนึ่งพันบาทมณี ล้อมเพชรมณีล้อมเพชรอ่ะ แล้วก็มีตรงนี้น้ำมังนน น้ำมังนนออกน่าจะด่างส้มมั้ยเนี่ยพี่ออกหน้าด่างส้มเลยชมพูอมส้ม นี่ต้นใหญ่มากต้นใหญ่มากมณีล้อมเพชรหน้าแผงครับไม่ไม่ขออภัยน้ำมังนนน้ำมังนนครับพี่น้ำมังนนหน้าแผงน้ำมังนนหน้าแผง ออกหน้าชมพูอมส้มเลยออกด่างส้มเลยต้นนี้ หน้าแผงต้นใหญ่สามร้อยบาทครับพี่หน้ามังนนแผง ใหญ่ๆไซส์ ไม่ต้องต้องตั้งแม่เลยพี่ต้องบอกว่าไซส์แม่พันธุ์แล้วเนี่ย <laughs> ไซส์ใหญ่รอแค่หน่ออย่างเดียวหัวเริ่มมีแล้วแหละตอนนี้ไซส์ใหญ่เลยนะ สามร้อยครับพี่หน้ามังนนหน้าแผงตอนนี้ มีอ่ะตัวนี้ ปึ๊บ ไม้ใหญ่อีกต้นไม้ใหญ่อีกต้นอ่ะ เทวีสุริยาไซส์ใหญ่กระถางแปดนิ้วครับพี่กระถางแปดนิ้วนี่หน้าสวยๆแบบนี้ เทวีสุริยาไม้ไม้ด่างสวย จึ้งจึ้งจ้านี่ดูหน่อดูหน่อดูหน่ออันนี้มีหน่อแล้วพี่กระถางแปด นี่หน่อแจ่มๆเลย ประมาณสองถึงสามหน่อครับพี่ประมาณสองถึงสามหน่ออย่างขั้นต่ำมาสองแต่ผมไม่จะไม่มั่นใจว่าต้นมุมนู้นอ่ะใช่หน่ออีกอีกของเขาอีกแบบหรือว่าเป็นใบเบี้ยผมดูแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมนับให้พี่หนึ่ง สอง สามหน่อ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 อ่ะเทวีสุริยากระถางแปดนิ้วครับพี่ นี่อันนี้ใบต้นแม่ใบใหญ่มากนี่แตะใช้มือแตะให้ดูครับพี่ กระถางแปดนิ้วอ่ะ นี่ ใหญ่ๆเลยครับพี่เทวีสุริยาหนึ่งพันแปดร้อยบาทครับพี่ไม้หัวพร้อมหน่อ พร้อมแม่พันธุ์ต้นนี้ยกไปเลยกระถางแปดยกได้ไม่หนักแค่หนึ่งพันแปดร้อยเท่านั้นครับพี่ สวยๆแบบนี้มีที่ไหนไม่ค่อยมีใครปล่อยนะพี่ ไม้ใหญ่แม่พันธุ์ถ้าปล่อยก็คือ สมมุติว่าถ้าไม้ใหม่อ่ะคือต้นเล็กอ่ะอยู่ที่หกร้อยเจ็ดร้อยมานี่พี่ฟอร์มด่างสวยนะหกเจ็ดร้อยอ่ะนะ อันนี้ผมปล่อยพันแปดคือได้ทั้งหน่อด้วยทั้งแม่ทั้งหน่อทั้งหัว ผมว่านะถ้าเป็นส่วนที่เขาปล่อยผ่าจริง มีห้าพันขั้นต่ำนะพี่ห้าพันขั้นต่ำเพราะว่าหน่อมัน ถ้าตีไปเลยชิ้นผ่ามันหกร้อยถ้าหน่อนี่คือตีว่าหน่อละพันแล้วนะพี่นี่ ถ้าหน่ออย่างเนี้ยสามหน่อก็สามพันแล้วตีให้แค่นี้ อันนี้ปล่อยหนึ่งพันแปดร้อยครับพี่พร้อมแม่พร้อมหน่อพร้อมหัวใหญ่ๆ เทวีสุริยาด้านนี้ สีกาญจนาภิเษกนี่หน้าหวานๆครับพี่หน้าหวานๆ นี่หน้าด่างชมพูขอบทองหวานๆสีกาญจนาภิเษกสี่ร้อยห้าสิบครับกระถางห้า นี่สีการหน้าหวานนะจ๊ะหน้าสวยมากด้านนี้เป็นราศีสิงห์ครับพี่ราศีสิงห์ ท่านใดที่เกิดราศีสิงห์ยกมือหน่อยครับ อ่ะยกมือแล้วท่านใดที่ไม่เกิดราศีสิงห์ ก็ซื้อไปเลี้ยงได้ครับ <laughs> ซื้อไปเลี้ยงได้อ่ะราศีสิงห์ครับพี่ไม่ว่าจะเกิดราศีไหนก็เลี้ยงได้นะครับหนึ่งในตับสิบสองราศีเป็นบอนกาบนะพี่ ตับราศีนะครับจะเป็นบอนกาบทั้งหมดนะพี่ทั้งสิบสองราศีเนาะจะเป็นบอนกาบทั้งหมดเลย อ่ะอันนี้ตับราศีสิงห์ เจ็ดร้อยบาทครับพี่ด่างเทพๆด่างตั้งแต่ แข้งยันใบ ตั้งแต่แข้งยันใบเจ็ดร้อยบาทราศีสิงห์ กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่นี่ ใบใหญ่ๆเลยด่างสวยๆหลอดใหม่ด่างนะครับหลอดใหม่ด่างไม่มีหลุดจ้ะหลอดใหม่นี่ เห็นด่างตั้งแต่หลังใบเลย เจ็ดร้อยบาทราศีสิงห์นะครับเนี่ยต้นนี้ก็ใช่นะพี่แต่ว่าใบเสียไปเดี๋ยวผมเล็บถ้าฟอร์มไปเนาะแต่คือประเด็นคือใบใหม่อ่ะ ด่างเหลือง <laughs> ด่างเหลืองทองสวยเลยใบใบใบนี้เขาช้ำน้ำเดี๋ยวจะทิ้งไปใบล่างเนาะผมเด็ดเลยไหมผมเด็ดเลยไหม อ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่ อึ๊บอ่ะนี่จะเหลือฟอร์มประมาณนี้ผมเด็ดออกแล้ว นี่ เจ็ดร้อยบาทนะพี่ราศีสิงห์เนาะราศีสิงห์นี่ แต่ต้นเนี้ยคือมาแบบ สีนี่คือมามาเด่นเลยมาเด่นเลยอ่ะแบ่งต้นนี้แล้วกันพี่เจ็ดร้อยใหญ่ๆเลยราศีสิงห์นะครับ ตับราศีด่างเทพๆจ้า อ่ะตัวนี้ สมบัติสยามครับพี่ไม้ป้ายไม้เก่าน่าเก็บจำนวนน้อยที่ไม่ค่อยมีใครเอามามีเท่าไหร่ผมว่านะไอ้สมบัติสยามเนี่ยเขาป้ายสวยจริงนะ อันนี้อยู่กระถางสี่แต่คือพี่ดูกระถางเล็กไปเลยผมไม่ได้อัพ อัพแปดสบายต้นใหญ่ป้ายสวยมาก สมบัติสยามสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ไซส์ใหญ่ๆเลย ไซส์ใหญ่ๆป้ายสวยๆสมบัติสยามสมบัติสยาม สองร้อยห้าสิบบาท ตรงนี้ทิ้งท้ายอีกนิดนึงนี่นี่กระถางแปดเช่นกันใหญ่ๆเดี๋ยวให้นี่ให้ดูอัดปล่อยตัวนี้ก่อน ปล่อยปล่อยอันนี้หน้าเทพๆก่อนแล้วกันพี่นี่ เศรษฐีปีชวดครับนี่หน้าชมพูใบใหม่ด่างแดงด่างแดงทองสวยเลยพี่กระถาง ห้านิ้วเศรษฐีปีชวด หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับเศรษฐีปีชวดไม้ใหม่ สุดๆไม้ใหม่แลจ๋าๆเลยครับพี่แล้วก็มีตรงนี้อีกต้นหนึ่งเศรษฐีปีชวดนี่ เนี่ยรูปงามนามเพาะเศรษฐีปีชวดด่างแดง ด่างแดงสวยแจ่มเลยพี่ด่างแดงคือเป็นไม้ที่มีทั้งชมพู อ่าชมพูมีทั้ง ทองมีทั้งแดงนะพี่คือแบบ หลากสีสันหลากสีสันแล้วก็เป็นไม้ที่เป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ใบแข็งก้านแข็งครับพี่ไม่ต้องค้ำเลี้ยงแบบว่านี่ โตสบายมากไม่ต้องค้ำไม้ นี่โตมาสวยงามเศรษฐีปีชวดครับ หนึ่งพัน ห้าร้อย บาทด่างฮับเคิงฮับเคิงสวยๆครับพี่ มีแบ่งสองต้นนี้นะครับพี่ต้นละ หนึ่งพันห้าร้อย เนาะแล้วก็จัดไปกระถางแปดไซส์ใหญ่ณเมืองนนท์ครับพี่ณเมืองนนท์ณเมืองนนท์นี่ณเมืองนนท์ สวยๆจ้ะ กระถางแปดนิ้วพร้อมหน่อพร้อมหน่อด้วยพร้อมหน่อด้วยอันนี้ให้ดูใบแม่ก่อนนี่หน้าแม่ด่างเทพจัด หน้าแม่ด่างเทพจัดกระถางแปดนิ้วพร้อมหน่อ นี่ครับพี่หน่อ นี่ มีประมาณสักเดี๋ยวนะหนึ่ง ที่เห็นตอนนี้ก็สองหน่อนะพี่เนาะสองหน่อสองหน่อที่ตอนนี้ก็สองหน่อ นี่ อ่ะพร้อมต้นแม่ใหญ่ๆณเมืองนนท์หน้าเทพเทพหน้าแม่ก็เทพหน้าลูกก็ว้าวเทพเทพกระถางแปดนิ้วหนึ่งพันห้าร้อยครับพี่ หนึ่งพันห้าร้อยบาทณเมืองนนท์ กระถางแปดนิ้วไซส์ใหญ่พร้อมหัวพร้อมหน่อไซส์แม่พันธุ์ครับพี่แบ่งไปหนึ่งพันแปดร้อยไอ้แม่ขอไปหนึ่งพันห้าร้อยครับพี่จะพูดละแปดก็คือกระถางแปดเนาะหนึ่งพันห้าร้อยกระถางแปด อ่ะณเมืองนนท์พร้อมแม่พร้อมหน่อพร้อมหัวใหญ่ๆสวยๆจึ้งๆจ้า สนใจโทรศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ดนะพี่จัดโปรสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงิน ปลายทางนะครับผมฝากกดไลค์ด้วยนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยสอง สาม สี่บารมีบารมีบอน สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ